สวัสดีครับ มาพบกับผมเหมือนเดิมนะครับเซลล์นุ Used car นะครับ วันนี้ผมก็จะมาแนะนำนะครับรถอีกหนึ่งคันครับ เป็นรถเก๋งคันเล็กน่ารักนะครับ ปีไม่เก่ามากแล้วก็ไม่ใหม่มากนะครับ ราคาย่อมเยานะครับ ประหยัดน้ำมันอีกต่างหากนะครับ ตัวนี้นะจะเป็น MITSUBISHI MIRAGE นะครับ 1.2 GLX นะครับ เกียร์ออโต้นะ ปี 2017 นะครับ ราคาเปิดอยู่ที่ 339,000 บาท หรือ 339 นั่นเองนะครับ 339,000 บาทนะครับ ลูกค้าท่านใดนะสนใจนะครับ ติดต่อมาเบอร์ผมได้เลยนะ เซลล์นุนะครับ ผมลงเบอร์ไว้ให้แล้ว แล้วกดลิงก์ ID ไลน์นะให้ลูกค้าดูด้านหน้าก่อนผมจะเข้าไปสุดไม่ได้นะครับพอได้ติดรถคันนี้นะครับ นี่ให้ดูด้านหน้ากระจังหน้าตัวใหม่ก็สวยมากนะครับ มีไฟตัดหมอกมาหรือยังอ่ะไฟตัดหมอกยังไม่มีแต่มีไฟ daylight นะครับมาให้แล้วนี่นะครับ ไฟหน้าเดิมๆโรงงานนะครับ ตัวนี้ก็ออกเป็นสีขาวมุกนะครับ ไม่ใช่ขาวนมนะ เป็นขาวมุกเลยนะครับ ไฟเลี้ยวกระจกมองข้างนะครับ นี่นะครับดูล้อนะครับ ทางด้านท้ายก็สวยนะครับ ป้ายเป็นกระบี่นะครับ แต่เดี๋ยวผมเปลี่ยนเป็นทะเบียนกรุงเทพให้นะครับ ลูกค้าไม่ต้องห่วงเลยนะแต่ได้ทะเบียนกรุงเทพแน่นอนนะครับ โดยรวมๆถือว่ารถคันนี้ใหม่มากนะครับ ปี 2017 นะครับรวมๆถือว่าโอเคเลยนะครับ รถไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมแน่นอนนะครับ ลูกค้าเดี๋ยวเราไปดูเลขไมล์กันดีกว่านะครับนี่นะครับทางด้านภายในรถนะครับ เลขไมล์อยู่ที่ 60,000นะครับ 1,204 กิโลนะครับ แล้วดูทางด้านภายในนะครับ ระบบไฟฟ้าทั้งคันนะครับนี่พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะครับ มีจอมาให้แล้วนะครับ ลูกค้าเป็นแต่เป็นเบาะผ้ากำมะหยี่นะ ไม่ใช่เบาะหนังนะครับเกียร์ออโต้นะให้ดูข้างด้านหลังบ้าง <coughs> ด้านหลังก็จะเป็นเบาะผ้ากำมะหยี่เหมือนกันนะ ก็สีเดียวกันนะครับสวยๆนะครับ ลูกค้าท่านใดที่หารถอยู่นะครับ ราคาเบาๆนะครับ เป็นรถเล็กๆนะครับ หาที่จอดง่ายนะครับ ไปตลาดไปส่งลูกโรงเรียนนะครับ หรือว่าจะไปในเมืองก็หาที่จอดสบายๆเลยนะครับนี่นะครับ แล้วก็แถมประหยัดน้ำมันด้วยครับ ออกต่างจังหวัดก็ได้นะครับ เหมาะสำหรับทั้งผู้หญิงและผู้ชายเลยนะครับ ลูกค้าท่านใดที่หาอยู่ก็อย่าลืมติดต่อมาทางเบอร์ผมนะครับ แล้วก็กดลิงก์ที่ ID ไลน์มาได้เลยนะครับ มันจะเข้ามาเลยนะครับ มาสอบถามมันก่อนได้นะครับ โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้นะ ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ